สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้พบกับน้องจ๊อกกี้อีกแล้วเนาะ มื้อนี้จอกกะจิมาให้ทุกคนมาเบิ่งผักนอกเนาะ จอกไปเก็บผักนอกมาเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปเก็บผักแนวอื่น เก็บแต่ผักนอกอย่างเดียวเลย อ่าจะให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะผักนอกเป็นแนวใดหั้นนะหน้าตา นี่ ผักนอก จอกก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าจอกก็บ่ได้เอาหลายหั้นนะบ่แบบว่า เอาหลายก็กินบ่หมดเนาะ เอาน้อยเอาหั้นนะ ก็ได้กินส่ำคาบหนึ่งนี่แหละ บ่ได้เอาหลาย เพราะว่าเอาหลายก็จะแบบว่าบ่มีไผกินนำหั้นนะ เขาเจ้าก็ผู้อยู่เรือนก็แบบว่าบ่ได้มักปานใดหั้นนะ เขาบ่ได้มักเนาะ เป็นต้นจะแม่นจอกมักสุดเลยผักนอก กินสำหรับผักพื้นบ้านมักสุด สำหรับผักนอกนี่เนาะ เราจะมาเฮ็ดแนวกินหั้นนะ ก็เฮ็ดได้สองสามอย่างเนาะ ผู้ใดมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะ อ่า มักซุปเราก็มาต้มมันเนาะ ต้มแล้วก็คือมันสุกแล้วก็เอามาทอดเนาะ แล้วก็มาซุปมัน จืนก็ได้คือกันเนาะ เพราะเรืออันแบบว่าบ่อยากซุปบ่อยากอันเฮ็ดแนวนั้นจืนก็ได้เนาะ อันนี้จอกก็จะมาใจมันเนาะ <laughs> เพราะว่าจอกไปเก็บผักมาหั้นนะ แบบว่าย้านเอามีดเจาะๆเอาหั้นนะ ก็เลยเอามือดึงๆเอาเลย เอามือดึงๆแล้วเนาะ ดึงแล้วก็มาใจอยู่เรือน เพราะว่าจอกก็เพื่อว่ามันบ่เป็นอันแบบว่าเสียเวลาให้จอกแด่นะ มันก็จะได้หลาย เรามาดึงหน่อยหนึ่งมันก็จะแบบว่าไวหั้นนะ บ่เพื่ออันจอกเสียเวลา จอกไปเก็บก็ตอนสามโมง สามโมงประมาณสามโมงนี่แหละ แล้วก็ยังบ่ฮอดสี่โมงจอกก็เมือ เมือเรือนนั่นแหละ สำหรับมื้อนี้จอกก็จะมายำมันเนาะ ยำหั้นนะ มา
รอบาแค่แต่ซับแต่พักเลยลูกซับแต่
มาซะ มื้อนี้จอกก็จะว่าจะมายำมันเนาะ ยำ วิธียำเขาก็บ่ใส่หยังหลายเนาะ เครื่องมันน่ะนะ เราก็ใส่ก็จะมีไข่หนึ่งหน่วย หรือว่าเราจะใส่สองหน่วยก็ได้เนาะ ผู้ใดมักใส่ไข่หลายก็ใส่ได้คือกัน จอกก็จะใส่สองหน่วยนี่แหละ เพราะว่าให้มันแซ่บหั้น จอกเฮ็ดแบบเผ็ดๆ แล้วก็เฮ็ดแบบว่าแซ่บๆ บ่ได้แบบว่าเฮ็ดตามใจตัวเองมักหั้นนะ แล้วก็เฮ็ดตามใจตัวเองมักหั้นนะว่า ละเอ็ดเผ็ดๆมักสุดเลย อันเครื่องที่เราจะใส่ก็จะมีอัน ไข่เนาะสองหน่วยแล้วก็ อันน้ำตาลเด้เนาะ ผู้ใดมักน้ำตาลก็เราก็สิใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะบ่ได้ใส่หลาย แล้วก็ใส่เกลือกับแป้งนัวเนาะ เกลือกับแป้งนัว แล้วก็มักเผ็ดมักเผ็ดอันมักเผ็ดดิบก็ได้เนาะมักเผ็ดดิบก็ได้คือกันมักเผ็ดมักเผ็ดแห้งก็ได้ อิงแต่ว่าคนมักหั้นน่ะเขาจะใส่มักเผ็ดดิบหรือว่ามักเผ็ดแห้งเนาะ อิงอิงแต่ว่าผู้ใดมักแนวใดก็เฮ็ดตามนั้นเนาะบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบ แบบว่า เฮ็ดตามเรามักเลยหั้นนะ มันก็สามารถใส่ได้คือกันมักเผ็ดดิบหรือว่ามักเผ็ดแห้งเนาะ แต่จอกมักมักเผ็ดแห้งเนาะ มักเผ็ดแห้งมันจะใส่แล้วแบบว่า มันจะมีรสชาติแบบว่าแซ่บหั้นนะแบบ ได้หอมด้วยเนาะ ก็จะมีแต่สองสามอันนี่แหละที่เราจะใส่ จะมีมักถั่วดินเด้เนาะ เราก็จะใส่ถุงหนึ่งมักถั่วดินหั้นนะ เราก็จะว่าบ่ใส่หลายหั้นนะ เจ้าก็มาไปเก็บตามทุ่งนาเนาะบ่ได้เก็บตามห้วยได้ ตามห้วยตามห้วยน้ำมันก็มีคือกันเนาะแบบว่า มันก็มีคือกันมัน ตามห้วยน้ำมันก็มีแต่ว่า เจ้าบ่ได้ไปเก็บเนาะไปเก็บตามทุ่งตามนาเนาะ ตามแคมบ้านแถวนี้แหละ ตามห้วยมันก็จิงามเนาะบ่ได้ บ่ได้ว่าคือแนวนี้เนาะตามห้วยมันก็จะงามเพราะว่ามันมีน้ำเด้มันมีน้ำอยู่มันอยู่แคมตามห้วยน้ำหั้นนะมันก็จะมีน้ำ ดู ดูแลมันตลอดเนาะมันก็จะมีงาม เป็ด เฮ้ย เฮ้ย อี ช่วย ยอมรับเป็นปิดอ้อช่วยแล้วอีไปเลย ฮะ บ่มีผู้เดินนะ โอเค สำหรับมื้อนี้จอกก็ไปเก็บผักเนาะ บ่ได้มีหยังหลาย อันนี้จอกก็ใจ งามสุด เฮาก็ใจมันเฮ็ดอันนี้ ตะบ้าวตะบ้าว
ย่องแท้
สำหรับมื้อนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จ๊อกกี้นำเด้อ เพราะว่าเพื่อว่าให้เป็นกำลังใจให้จ๊อกกี้มาเอ็ดในคลิปใหม่ต่อไปอะนะ สำหรับมื้อนี้ก็หมดส่ำนี้เนาะ พบกับจ๊อกกี้ในคลิปต่อไปเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจ๊อกกี้นำเด้อ ฮักในต่างแดนเนาะชื่อช่อง ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้จ๊อกนำเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็จะมีส่ำนี้เนาะ บาย อืม